ทราย
อืม
เฮ็ดหยังกินปะ
เออสวัสดีพี่น้องจังว่าเฮ็ดครัวเป็ด
อันนี้
ครัวเป็ดแน่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังอันนี้
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่โคเป็ดนี่
พวกเป็ดว่าให้ขั้วบ่ได้เป็ดอันนี้
บ่บ่
เท้าให้
ลบคนไว้เนาะ
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะ
จังว่าเจ้าพอดีเฮ็ดได้ยากบ่รู้
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
แม่โต
แม่ย่ามานำลูกไผ่มากินข้าว
แม่โต นำแล้ว
โอ้จักสิ
เด้ลูกบ่ฮู้
จักสิย่างว่าจักย่างแก้มบ่จัก
อย่างแกล้งเนาะ
แม่น
สิย่างบ่ถามป้าด้วยสิเฮ็ดให้
ปลาปลากระติกกันได้
เออให้อันน่ะคั่วป่าก่อนเนาะคั่วเออคั่วเป็ด
สิเฮ็ดแนวใดป้าเป็ดนี่
นั่น
ก่อน
อืม
บ่บ่เฮ็ดตุก คั่วออกซะก่อนเฮ้ยเราเฮ็ดกินก่อนเพราะว่าเฮาบ่ทันได้กินเลย
เฮ็ดได้ไรเราทำสิเฮ็ดได้ไร
สิกินปลาบ่แนวกินนี่
หนึ่งข้าวแล้ว
เออ เป็ดน่ะของมักโน่เฒ่าแก่มัน
เออ
เออว่า
เฒ่าแก่โน่จ้า
หนึ่งข้าวบ่ได้ได้หนึ่งข้าวบ่ได้ได้
เฮ้ยหนึ่งขาวบ่เฮ้ย
เป็นหนึ่งข้าวว่ะ
เอาเป็ดป่าแม่นบ่
บ่บ่บ่เฮ้ยยังอยู่ไหม
ย่างอยู่
เป็ดป่าจักสิเฮ็ดได้ไร
เออปลานี่เฮ็ดกินป้าเอ้ย
อืม
แต่เป็ดนี่เฮ็ดไว้
นั่นแหละจังว่าจักสิเฮ็ดได้ไร
บ่พูดว่าแล้วนะ
บ่จักคือกัน
บ่มีเฮ้ยเฮ็ดข้าวหน่อยหนึง
อ่ะ ให้อันนึง
มาสิเข้าไปซอเก็ด
ให้อัน คอน้องอันนี้เขา
ปลาก็ตายปลาก็ตาย
ปิ้งกินแล้วนะเนาะซะจอย
คอน้องม่อนก่อนเขา
อืม
เปลี่ยนคิ้วเปลี่ยนคิ้วพี่น้องเฮ็ดบ่เป็น
บินคิวบินคิว เออ
ปาหนุ่ยเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ดูดู
ไปทางนี้กลายไปได้บ่ครับ
ไปรถปะ
เนาะได้เนาะ
โดย เจ้าคนสิเฮ็ดอะไรเนาะ
แม่น
ตกลงสิเฮ็ดอะไรกินเด้อ
เด้อ
บ่ซะจอยเฮาสิเฮ็ดอะไรกิน
จักกูย่างบ่
ปลานี่ได้
ก้อยก้อยก้อยบ่ได้
ก้อยเจ้าก้อยเป็นบ่
จักคือกันนะ
เจ้าก้อยเป็นอยู่
ฮะ
เจ้าก้อยเป็นอยู่บ่
เป็นแล้ว
เอาก้อยก็ก้อย
ก้อยพี่น้องมา
เนาะก้อยกิน มา
อืม
สี่สิบ กินเดี๋ยวนี้บ่
มีปลานวลจันทร์มี
อ่า
ปลาตะเพียน ปลานิล
ตึมาแต่น้องผมก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาปอดอะไรนะมีชอมเด้อ
นี่
ตายตัวมัน
ไปยังเดี๋ยวนี้ เออเอามาเนี่ยมาเนี่ย ไปเด้อพี่น้อง
จริง
โอ้ย เอฟ ซี สีดามาเนาะถ้าจ่อยมายังบ่ได้กินยังอยู่
หาก็บ่ใช่ยากเนาะแต่สิหากินเองบ่ยาก โอ้ยังโอ้โอ้
ไปแต่ว่าเฮ็ดซ่านใหม่ซ่านบ่มีหม่องเฮ็ด
สิเฮ็ดอะไรป้าก้อยบ่
ปงปงหมอนตัวนี้ป้าอย่าทำเนี่ย
นี่
ต้มต้มไม่มือ เอาแล้วนี่ ใจแล้วบ่
ก้อยป้าพี่น้องเอ้ยจะจอยจะเป็นคนก้อย
ก้อยปลา
ปลานี่
ใช่ปลานิลบ่
ปลาจีนใหญ่
เออ ปลาขาว
ดู
ปิ้ง
อยากปิ้งกับปิ้งเนาะมันง่ายอยู่
อืม ก้าวมันก้างลายพี่น้อง
มันต้องเฮ็ดดิบเนาะ ก้อยคือว่าเนี่ยมันจังซี่
นี่ไงนะ ทางเทิงนี่ไง
โอ๊ยโอ๊ย
บ่ไม่เถาบ่
คืนอากาศร้อนๆเลย
เนาะ
อืม
ฮ้อนอีหลี
มันขึ้นหนาว
คือนี่ไหน เออ
ถ้าจะเป็นหวัดเป็นไอหน่อย
เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพ้นที่ตกวานนี่
เออเพราะว่าเพราะว่าคือการได้ความมันขึ้น
ต้องข้ามเลยเนาะมือกำเหล่
ได้แต่
ขึ้นแล้วมันตก
พ้นที่ตกบ่ได้ว่าจอ
ใส่ใส่กะทิ
มันเราก็จะอยากได้แต่ตอนว่าจะมาจอบเอามันเราก็
มีบ่มีร้อยเออ
ไม่ขวดขวด
ช้อง
โอเค
เมื่อทั่วไป
เออเรียกว่าบัวบัวทำจากการโลดแล้วก็มาพริก
อัน ที่เขาบดบด
นี่บ่
นี่เออบดที่ไหนอันน้องบด มีบ่กูบ่
จะบดปนกันเลยเด้อกระเทียมกับพริกกับ
บดเอาไม่ได้สบาย
เออพริกจะพาใส่ไรมันเผ็ดจ้ะเออใส่พวกประมาณ
ใช่แล้วมันจะเบื่อไม่เถา
ทางแน่ไอ้ชื่อกันแล้วน่าจะบอกเลขนะมึงว่าแล้วไปบอกกันนะดู
นะดูก็ใช้ราคำนี่คนไก่นี่ โอ้ยมันว่าก็ได้
กินแล้วลูก ซื้อให้คอยก็คอยที่อยากได้
ไปซื้อแต่ก็เฮายังเดียวอ่ะ ห้าโมง
ไปไปซื้อให้น่ะ ซื้อให้คอยมันว่า บ้าที่มันว่าซื้อให้เจ้ามันว่า ฮะ
เปิดรถ
ร้อยนมมันเด้
ใจมันนะ
เฮ้ยเฮ้ย เปิดไม่ได้ล่ะ มือเช็ดมือก่อน
ไป
ขอบใจเด้อ ซื้อให้นะขอบใจเด้อ
ตั้งแปดบาทเนี่ยเฮ้ย
ได้เสร็จเลย
โอ้แปดบาท
รถมัน
แปดบาท
สิบบาทแปดบาทไม่ได้ หลดนะ
โอ้ยนั่นแล้วก็ได้
แปดบาทก็ขาย ทำทำอะไรบ้างได้
บ้านพื้เฮ้ย มันพื้
บ้านพื้นนี่แหละบ้านข่อย
เป็นร้านเคยบ่ข่อย เป็นเคย
เพื่อนป้าเขาจะให้เพื่อนป้า
จะจอยกับก้อย
จะก็นั่งอยู่บ่
ก้อยเป็นแต่ว่า
เป็น
ก้อยนี่อยาก ต้มกินหมดไร
ลายไป
ยังมันไว ก้อยเขาพักลูกเขาเห็นอะไรแบบนี้
ก้อยนะครับก้อยตอนนั้นเนาะ
มัน
มาก่อนนะ ก้อยกับก้อย
เบิ่งให้ป้าดูปลาเนี่ย
ทำลายคนละตัวนึง
ปลาตัวใดที่ว่าก้อยนะ
ซื้อว่ามันบอก
มีปลาจีนปลานวลจันทร์
เป็นก่อนเป็นตัว
เออเอาปลาจีนนั่นแหละมันจะสิได้ ได้ง่าย
ปลาจีนกับปลานวลจันทร์เนาะ
เออ
ช่วงนี้ว้าวเนาะ
ปลาตะเพียนมันตัวใหญ่
ทำบนรักคนก่อน ทำไปบน
ปลานี่ปิ้งกินซะ หรือต้มก็ได้ ปลานิล เอาลองลองลองเอาฉีดมันเมืองก่อนพี่น้อง
คือมันซื้อเรียกคือได้กินแล้ว
เอ้า คนมีบุญเนาะ
เฮ้ยเปิด
บ่ได้ซื้อก็แล่นมาใส่แล้วคนมีบุญน่ะ น้องอมได้บ่เอาบ่
นั่งลงนั่งลง
น้อยได้อยู่เนี่ยพันเลยแรงพัน ไม่ได้เงินบ้า เพราะว่ามันเกียดอยู่ไปก็ไม่
ไปป้า
เอาว่านี่นะ
บ่ได้จ้ะ
เอ้ย จอกเจ้านี่มันคืออัพบ่ลิมันคืออบมันอัพมันคืออัพ อะไรมันคืออัพวะ
เปิดหก
เจ๊ใช้แดกเจ้าว่าแม่นบ่เชื่อมา อือ ท่านบ่เชื่อเจ้ากินเบิ่ง อือ อะไรได้
ลุง
ธรรมดาอยู่
ลุง
โอ้ย
ลุง
เงินหลายเนาะปั่นได้เงินถือเลขไว้เนี่ย
ลุง
เงินสามเที่ยว
มีมาเดียวนี่บ่
แม่แรกแล้วมาบ่แม่เงินน้อย
พอทิ้ง
ฮะ เดี๋ยวอยากแลกเงินน้อย
เด่นจะจบ
ไปร้อย
มันใหญ่
สี่ร้อยก็ห้าร้อย
น้ำปลาครับ พอทิ้งอันเดียว
อ่า อ่ะ มันไม่มาลา
ทีนี้ผมเอา
นะมันต้องลายเลยเนาะ
ใช่ไหม
ทีในเรื่องเจ้านี่มันใหญ่บ่
มาพี่ฮะมาพี่มาพี่มาพี่ลูก พิกกี้น้องพิกกี้น้องพิกกี้น้องพิกกี้มาพี่ลูกมาพี่มาพี่
ทำไม่ชุ่มก็ทำ
มาพี่มาสิถือกันน่ะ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 ถือกล้องของพ่อชิ้นนะมาแม่
มันถือกล้องไปเด้อ
มาลูกมา
เออ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปอยู่ เอ๊ะ
กิน
เขาหมักสร้าง
เออ ชื่อมาชื่อมา
น้ำน้ำเคลียร์ไปทางไหน
เออโออิชิ
สี
มาสิ
มาโลดเนาะไปจ่อย ต้องการอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวมาคู่นะ
เป็น
ได้จบไหมแม่น้องดำ แม่น้องแคท เฮ้ยจอย อันนี้แม่น้อง แม่พ่อน้องมันมังก่อน
ใช่ครับ
เอาอย่างลูก เอามา แม่เอาอย่าง
คันคันปูอัน ปูห้าปูเคยซื้อไปขายเขา
ลาเลยเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี